ก็ตอนนี้นะครับเราก็ มาที่ภาพตัดนะครับ ก็ตอนนี้เนาะ เราเดินทางมาถึงกันทรลักษ์นะครับ ก็ มี คนเขาสั่งยางนะครับ เป็นยางพารานะครับ ยางก่อนครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับ ก็ลุงกับป้าก็เดินไปข้างล่าง ถ้าทุกคนสังเกตครับ แต่ละคลิปที่เดินทางมาแบบมีภาพแบบอาจจะเห็นแบบวิวอย่างนู้นอย่างนี้อาจจะไม่มี คำพูดใดๆทั้งสิ้นครับ ผมอาจจะให้ดูวิวธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวผมถ่ายหน้าตัวเองเลยดีกว่า จะให้ดูวิวธรรมชาติด้วยหน่อยนะครับ ก็คือนะครับ เนี่ยก็เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาในวันนี้ก็ คือตอนแรกเกือบตื่นไม่ทันนะครับ ก็ว่า ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรนะครับ ก็แบบ คือน้องไม่ได้มาด้วยครับ ก็ไม่ได้บอกน้องไว้นะแต่ว่าน้องมันรู้แล้วครับว่า เราเนี่ยจะเอาคลิปที่เราลงเนี่ยเป็นภาพตัดนะครับ ก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องตี๋ซาช่าก็ใครชอบคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปที่ อาจจะมี ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ที่เราได้ทำคลิปลงก็คือ อาจจะเป็นคลิปแบบพาน้องเล่นอย่างนู้นอย่างนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาน้องมาด้วยครับ คือน้องกลับบ้านไปหาแม่นะ ก็ ช่วงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะ ก็หยุดประมาณถึงวันที่3นี่แหละทุกคน ผมก็เปิดเรียนวันที่2อะไรสักอย่างเนี่ย ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พาครอบครัวไปเที่ยวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรหรอกทุกคนมาถามว่าได้คือมันเป็นการไปเที่ยวไหมมันก็แบบไม่ใช่นะครับ ก็เรามาทำ ธุระนะครับ เชิงว่าเป็นธุระแล้วกันนะก็มาส่งยางครับนี่ครับยางด้านหลังนะครับ มีทั้งติดตาด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เป็นยางติดตาและยางอะไรสักอย่างครับ แบบ อะไร2501อะไรสักอย่าง ผมอาจจะพูดแบบเฮ้ยไม่ใช่พูดไหมพูดแบบอาจไม่ถูกแบบ ลักษณะของยางครับ ผมไม่ใช่แบบพวกเกษตรกรเนาะ คือผมไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้เลยนะครับ ก็ ผมยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็แบบ เคยทำเนาะเคยทำกับลุงว่างจำชื่อมันได้เนาะ นะครับ เนี่ยก็ ปลูกตั้งแต่อยู่สวนครับ เอามาส่งที่ กันทราครับศรีสะเกษเปล่าวะน่าจะศรีสะเกษแหละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในรถครับกำลังเดินมาทุกคน เนี่ยครับก็เป็นยางชำหรือเปล่าไม่รู้ครับอันนี้ผมเดาเอาล้วนๆครับ ที่เขาปลูกไว้ด้านข้างเห็นไหมทุกคน น่าจะเป็นยางชำนะ ก็ครับคลิปนี้ก็ขอให้ดูให้สนุกนะครับ ก็ เป็นคลิปที่เรา ได้มาทำที่กันทรลักษ์นะครับ ก็กินข้าวเช้ามาเรียบร้อยผมก็กินกับไก่ทอดนะครับ ก็อิ่มนะครับทำมาแต่บ้าน ก็ว่าจะกินอยู่บ้านแต่ว่ามันกลัวมันจะกินไม่ทันเนาะก็ขอให้ทุกคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันนะครับ สำหรับคลิปที่ผมทำคือคลิปตัดเท่านั้นนะครับเอาไว้ชมกันได้ยาวๆคลิปยาวๆเลยทุกคนไม่ใช่คลิปสั้นแล้วผมก็จะตัดเอาตัดเอาแล้วก็ไปลงแบบตัดต่อทุกคน ก็ อาจจะมีวิวธรรมชาติให้ดูหน่อยนะทุกคนก็แบบจะได้ตื่นตาตื่นใจบ้างก็ขอฝากด้วยนะครับแบบ ครับกำลังเดินมาทุกคน ว้าวยางชำทุกคนถ้าพูดแบบไม่เชิงเนาะนี่ครับบ้าน เขาครับมาส่งที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ